ได้เลยไอสัตว์พวกมึงจะเจอที่ไหนก็ได้บอกเลย นี่มึงนัดมาเลยดีกว่าวันนี้กี่โมงไอสัตว์มึงมาให้หมดเลยพวกที่มาวันนั้นไอสัตว์ เด็ดแม่แล้วก็ไปคนเดียวลุมกูทะเละเลยไอสัตว์
อะไรมึง กูจะถ่ายคลิปประจานมึงมีลูกแล้วยังคิดไม่ได้
จัดเลย โฉก็วันนั้นมันลุมฉันไว้อะ
วันไหนมึง
เมื่อวานซืนน่ะเธอก็อยู่
อ้าวก็อยู่ด้วยกันอยู่เลย
มันลุมฉันไว้เธอไม่เห็นเหรอวะที่ฉันบ่นๆอ่ะ
ที่ไหน
ในดันหมีไง
นั่นมีอะไรมึงวะ
โลฮานเกมโลฮานอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะดันหมีอ่ะเกมโลฮานอ่ะเซิร์ฟไฟอ่ะเธอ
ไม่รู้
โลฮานไทยอ่ะฉันไปคนเดียวฉันเดินของฉันคนเดียวไอสัตว์แม่งมาถึงแม่งถามให้เนวัดดาวเนี่ยฉันตั้งชื่อว่าเนวัดดาวไง
ไม่รู้
แม่งกดตัวตัวไม่เท่าไหร่ตัวตัวสู้ได้เลยฉันเวลเยอะอ่ะ
หน้า
ไอสัตว์แม่งลุมมายกกิวไอ้แม่โคตรเหี้ยเลยเรียกกิวมาไอสัตว์เดี๋ยวนี้กูจะประกาศในเฟซให้เด็กมาสมัครเข้ากิวกูแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูเลยไอสัตว์เอานี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
เออหน้ามึงจริงจังสมองมึงคิดแต่เรื่องเกม
นี่เลย มันลุมฉันไว้อะเธอยอมได้ไงเสียไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้หาพวกก่อน
อืม
เดี๋ยวบอกเด็กเลยนี่ใครก็ได้เข้ามาช่วยพี่เวลหน่อย โลฮาเนี่ยเซิร์ฟเอ่อโลฮานไทยเลย ของแท้เลยนะ นี่เลยใครจะเล่นนะเข้าไปสมัครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ บี ดอท คอม สแลช อาร์ เอช โอ ที เอช เอ ไอ โลโลไทยเข้ามาเลย นะ หรือจะไปดูที่นี่ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอช โอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เข้ามาช่วยกูหน่อยกูไม่ไหวเลยกูคนเดียวแต่นี่จะให้เด็กในวัดสมัครแล้วให้แม่งเล่นให้หมดเลยกูเติมกันให้แม่งไอ้สัตว์แค่เราต้องเทพ
อืม จ้า
ดูลูกนะเล่นเกมกัน
เออ
เปิดคอมกันนะ
อืม
โลฮานนะจ๊ะโลฮานไทยนะจ๊ะไอสัตว์บู
ตามสบาย